เอาละฮะเอาละฮะเอาละฮะเจอแล้วจะเอ๋ baby ยูฮู ดึงโอ้โห สวัสดีครับช่อง torry Sniper ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ใน Car Dealership Tycoon นะฮะซึ่งเกมเขาก็อัปเดตรถใหม่เข้ามานะฮะเป็นรถ Limited เดี๋ยวไปดูกันเลยครับอันนี้เลยนะครับ Ferroni 995 Evo Limited ตัวใหญ่ๆแบบนี้มันก็จะต้องเท่อย่างแน่นอนครับราคาของเขาก็ค่อนข้างกลางๆเนาะไม่ได้แพงมากนะฮะ5ล้านความเร็วสูงสุด 341 Handling 8.3 Driver 10 เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ Reward 69 แล้วก็ Per Mile 3,041 ก็โอเคนะฮะกับราคาเท่านี้เราก็ไม่รอช้าเนาะมาซื้อไปเลยนะฮะ 3 2 1 Purchase ยูฮูเงินผมเกือบหมดแล้วเหลือแค่2ล้านเองเนาะโอเคครับผมแล้วก็มากด drive ฟังเสียงสตาร์ทเครื่องของเขากันหน่อยแล้วกันนะฮะ drive เลย โอ้โหเสียงสตาร์ทเครื่องเขาจางเงียบๆนะครับทุกคนเอาละฮะเรามาฟังเสียงเครื่องตอนเราขับขี่กันนิดนึงแล้วกัน โอ้โหเป็นยังไง เสียงมันก็ซิ่งนะ ไม่ เสียงแบบแป๊ดๆนิดนึงนะครับผมปูสโอ้โห ดูครับโดยรวมแล้วรถเขาให้มาสวยเลยทีเดียวนะฮะ บวกกับการเห็นภายในที่ละเอียดแบบนี้เนาะ ผมว่ามันก็เท่ดีนะ คือเฟอร์รารี่นะมากันในธีมแดงซิ่งๆเลยเนาะ มาครับทุกคนเดี๋ยวเราเอาเจ้าคันนี้เนี่ยลองไปแต่งกันดูเลยนะฮะว่าเราจะสามารถแต่งอะไรได้บ้างเนาะเราก็มาเริ่มกันที่ล้อยางนะฮะใช้เป็น race tire นะครับ 34,000 และต่อด้วยนี่ครับ wheel แล้วก็สปริงฮะเฮ้ยน่าเสียดายครับคันนี้ไม่มี body kit แฮะเอาไม่เป็นไรครับมาดู A001 กันก่อนแล้วกันครับเป็นดาว 5 ก้านแบบนี้ฮะ B001 นะครับอันนี้ก็เป็น C ฮะมาดูก้านโตๆ C002 บ้างครับผมโอเคเสียดายเนาะ map นี้ล้อแม็กมีให้เลือกโคตรจะน้อยเลยแฮะและล้อที่เราจะเลือกใช้นะครับได้แก่ C002 นั่นเองวู้ฮู้ก็นี่เลยเนาะเป็นแนวดาวนะฮะ 25,000 กดใส่มาเลยครับและนี่ก็คือล้อแม็กที่เราได้เลือกใช้นะ โอเคปะดูเท่ปะลองเทียบกับของเดิมนะครับอันนี้ของแต่ง C002 ของเดิมเป็นไงคือของเดิมเนี่ยมันก็เป็นเอกลักษณ์ของมันเนาะทุกคนแบบนี้ฮะมันก็ไม่มีให้เราสามารถแต่งได้นะล้อแต่ละคันจะไม่มีให้แต่งนะครับที่ติดมากับตัวรถนะฮะจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาแต่ธีมของเราคือเราชอบแต่งไงเพราะงั้นก็ตามคอนเซปต์เลยฮะใส่มาครับ C002 ฮะมากันที่สปริงครับตอนนี้เป็น low นะฮะให้ดู Extra Lift นิดนึงแล้วก็ Extra Low นะที่เราจะใช้เนาะโหลดเตี้ยแบบสุดฮะ 26,000 แต่งได้แค่นี้เองอ่ะเจ้าคันนี้น่าเสียดายอยากให้มี body kit เนาะเพราะว่าตอนนี้เขาก็บางคันเนี่ยสามารถแต่ง body kit ได้นะเท่มากเอาละฮะและอย่างสุดท้ายที่เราแต่งได้นั้นก็คือสีของเขาเนาะมากันที่สี body กันก่อนครับตอนนี้เป็นสีแดงเราจะเอาสีอะไรดีสีดำดีไหมเนี่ยลองกดซื้อดูนะครับโอ้โหเป็นไงทุกคนดุไหม ดูดุดันนะลองดูเป็นสีขาวบ้างดีกว่านะดูเรียบหรูนี่โอ้โห เท่นะเท่นะเอาสีอะไรดีหว่าคิดไม่ออกแฮะโอเคครับทุกคนสีที่ผมจะใช้น่าจะส้มแล้วกันส้มประมาณนี้เอาละฮะเดี๋ยวลองออกไปดูครับกดซื้อมาเลยโอ้โห ว้าวก็ยังคงความเข้มดุดันนะที่แรกสีแดงอันนี้ก็ออกแนวโทนส้มเข้มเนาะสวยสวยสวยโอเคเอาสีนี้เลยแล้วกันเนาะและมากันต่อที่ interior ครับว้าว interior เปลี่ยนได้2ส่วนครับทุกคนมาดูส่วนแรกกันก่อนลองเปลี่ยนเป็นสีแดงดูซิวู้เบาะแดงชอบมากใส่เลยครับและสีภายในใช่ไหมลองดูเป็นสีน้ำเงินเข้มๆไหมใส่มาครับ 5,400 ฮะว้าวเฮ้ยเป็นสีโลเคทุกคนโอ้โหโคตรสวยเลยว่า เบาะแดงโลเคน้ำเงินนะฮะ แจ่มว้าวเวลาดูดิ มากันต่อที่สีล้อตอนนี้สีดำใช่ไหมลองดูสีขาวปะล่ะมาครับ 2,700 ฮะโอ้โห ว้าวใช้ได้นะ เออสวยสวยสวยเฉียบเฉียบแหลมลองดูสีอื่นบ้างดีกว่าลองดูเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับทุกคนฮะประมาณนี้ละกันเข้มสุดเลย 2,700 ใส่มาแล้วครับ ว้าวโห ปิดปาร์ตนะ ปิดปาร์ตไลเซอร์นะมาดูสีน้ำเงินอ่อนๆกันนิดนึงแล้วกันครับทุกคนอ่อนสุดก่อนแล้วกันเนาะ 2,700 ครับ ว้าวเออนี่ก็สวยนะฮะ ลองดูสีน้ำเงินเข้มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอีกระดับหนึ่งนะฮะโอ้ยส่วนตัวชอบว่ะทุกคนดูดีปะเออว่ะเออว่ะดูดีว่ะดู racing ว่ะทุกคนเป็นฟ้านะฮะฟ้าตัดกับส้มนะครับแต่สีขาวก็ใช้ได้นะแต่นี่ถ้าเราทำปั๊มเบรกสีแดงเนี่ยมันจะดูเฟี้ยวไงไปครับเดี๋ยวไปทำปั๊มเบรกสีปั๊มเบรกกันต่อแน่นอนฮะคาลิปเปอร์ครับเราลองใช้เป็นสีแดงชุดชาด 1,350 ใส่มาเรียบร้อยฮะนี่เป็นยังไงล่ะว้าวเฮ้ยส่วนตัวแล้วชอบครับ ดูลงตัวนะ ใครว่าไม่ลงตัวมั่ง ใช้ได้อยู่นะ ล้อฟ้านะ เออจิจาดจิจาด <laughs> แนว Racing Riser แล้วกันนะฮะขอตั้งสไตล์นี้ไว้เลย โอเควู้ฮู้โอ้โหดูดิสมรรถนะดีเยี่ยมด้วย โอ้โห ดึงหูโชก หนึบหนึบไหมหนึบไหม ยูฮูโอเค เอาละฮะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราไป test ใน drag กันหน่อยว่าจะจบไปกี่วินะครับ Lady and Gentlemen ยินดีต้อนรับสู่ Street Drag Race นะครับ 2 1 Here we go ไปแล้ว โอเค ไปดูมุมมอง dashboard กันหน่อยนะโอ้โหคาร์บอนทั้งคันว่ะทุกคน โอเคครับวู้ฮู้ จบไป 9.465 วินะครับ กับรอบแรกใน drag ของเรา มาเหินข้ามตึกกันหน่อยครับทุกคนฮะ ไป โอ้โห โอเค ต้องวนขึ้นไปนะครับ วนไป วนไปเรื่อยๆชนทำไมล่ะลูกพ่อ เออ เพิ่งซ่อมมาใหม่ เพิ่งแต่งมาใหม่นะ ก็ชนกันซะแล้วใช่ไหม มันน่าจี๊ดจริงๆโอ้โห drift ได้นะ drift สวยด้วยนะ โอเคนี่เป้าหมายเป้าหมาย เป้าหมายเราครับเอียดโอ้โหเฮ้ย drift ดีว่ะทุกคนเวลากด space bar เบรกนะครับท้ายนี่ปัดสวยงามมากนะ เออฮึบ พร้อมไหมเอาละฮะ3 2 1ไปเลยโอ้โหจะข้ามได้ไหม จะข้ามได้ไหมโอ้โห ทุกคนลงมาในรูที่มันพังพอดีเลยเนาะสวยสวยสวยไปต่อไปต่อครับไปต่อครับไปต่อเอ้าตรงนี้ไม่มีทางไปว่ะ <laughs> Lady and gentlemen 3 2 1 here we go โอเคครับอยู่กันในสนามไฮเวย์รอบเมืองฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดู top speed ของเขากันนะครับวิ่งได้ตั้ง300กว่าแน่ สวยนะดูดิทุกคน rear bumper นะครับ skirt หลัง แล้วก็ skirt หน้าฮะโอ้โหมากับสปอยเลอร์สุดโฉบเฉี่ยวเนาะ สวยดีอะแต่อาจจะไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะครับ แต่ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะเนี่ยโอเคแล้วนะ ไปได้อยู่นะ นี่ฮะนี่คือความเร็วสูงสุดของเขาแล้วนะครับ300เท่าไหร่นะ41โอ้ ได้อยู่เฮ้ยเหินได้ปะกลัวจะไม่ checkpoint จะเหินหินก็ไม่กล้า อุ้ย43ก็มีนะเมื่อกี้นะมีขึ้นไป343นะครับ มีให้เห็นแวบๆนะนิดนึง นิดนึงก็ยังดี <laughs> โอเคโอเคเอาไปครับ จะจบกี่วินะครับกับสนามรอบเมืองนี้เนาะ ใกล้แล้วใกล้เส้นชัยแล้วตอนนี้ผ่านมา1นาทีแล้วนะฮะ ก็นานนิดนึงเนาะ ก็พูดกันตามตรงก็ไม่ได้แรงมากแต่สวยไง โอเคฮะสำหรับสาย collector เนาะสำหรับสายสะสมอะโอเคครับจบไป 1.10 วินาทีนะครับสำหรับรอบเมืองรอบเดียวเนาะ ไปครับขับกันยาวๆวู้ฮู้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขาไปบนภูเขาครับทุกคนแล้วก็จะไปเหินลงนะฮะเดี๋ยวมาทางนี้เลย เหินไปด้วยเลยโอ้โหโอ้โหว้าวว้าวว้า เราจะไปเหินลงน้ำตกไง ขับไปด้วยเลยเนี่ยโอ้โหเอาเด ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมทุกคนเนี่ยโช้คนี่แบบเด้งนะ ไปครับไปกันเรื่อยๆฮะ เดี๋ยวจะ drift ให้ดูนะทางโค้งนะฮะเอียด นั่นแหละครับเท่านั้นแหละฮะ หลายคนอาจจะคอมเมนต์เพื่ออะไรก็เท่านั้นจริงๆฮะมีเท่านี้ฮะสำหรับการ drift ฮะ <laughs> โอ้โห โอ้โห โอเค ไปต่อ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เราไปทางนี้ได้ไหมทางเนี้ยหรือต้องเข้าอุโมงค์ มันต้องเข้าอุโมงค์ครับทุกคน หรือยังไงไม่แน่ใจให้ลืม ไม่รู้อะเข้าอุโมงค์มาแล้ว โอ้ โห สวย เจอน้ำตกไหมน้ำตกน่าจะอยู่ซ้ายนะครับเอ้ยไม่ใช่แฮะ เอ้ยเรายังมาไม่ถึงน้ำตกอยู่แถวนี้แหละทุกคน น้ำตกอยู่แถวนี้นะโอ้โหเหินอีกแล้ว นี่แหละทางน้ำตาลนี่แหละมันจะวนไปน้ำตกครับ เอาละฮะเอาละฮะเอาละฮะเจอแล้วจะเอ๋เบบียูฮู ดึงโอ้โห เป็นยังไงครับไอ้เจ้าโขดหินนี่มันจะทำมาทำไมเนาะ รู้ทั้งรู้ว่ารถมันจะมาตกแถวนี้นะ ก็มาสกัดเราซะงั้นเอ้ยก็มาสกัดเราซะงั้นนะครับเอาละฮะทุกคนครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันยูฮู ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะไว้มาดูกันอีกเนาะคันหน้าจะเป็นไรเนาะมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนยูฮู